แบบนี้นะคะ 1 ให้หนูเขียนลงไปนะคะนี่เขาบอกรัศมี 7 ก็เขียนเลย ต่อไปความกว้าง 10 ของผืนผ้าก็เขียนเลย แล้วก็ยาว 14 เขียนเลย ถามว่ารูปนี้เนี่ยมีความยาวรอบรูปเท่าไหร่คำว่ารอบรูปถ้าตอนเรียนเด็กชอบมาก ก็คือสิ่งที่เส้นที่มันรอบตืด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 ก็คือตัวนี้ที่ครูทำเส้นแดงเห็นไหม คำว่ารอบรูปก็คือขอบขอบ เราจะไม่เอาตัวเส้นประไอ้พวกนี้ค่ะเห็นไหมเขาก็ทำให้แล้วนะมันก็ไม่เอาเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าเท่าไหร่ล่ะ แต่ระดับเราอะเด็กๆอย่างเราอะ เราหาเป็นแค่เนี้ย <laughs> โอเคไหมคะ แต่พอเส้นโค้งเริ่มยากแล้วเส้นโค้งสูตรป.6 มีสูตรเดียวค่ะคือ เส้นรอบวงของวงกลมใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเอาทุกเส้นที่มันง่ายๆก่อน แน่นอนต้องมี10แน่นอนนะคะ บวกกับ14แน่นอนรอบรูปต้องเอาบวกกันหมดนะทุกเส้นเส้นไหนหาได้อีกเส้นนี้ละจ๊ะนี่เดี๋ยวทำให้ดูนะเส้นนี้ละจ๊ะ เส้นนี้ละคะ นี่ เส้นนี้เท่าไหร่เด็กๆเอ๊ะมันไม่มีอ่ะ แต่ข้างล่าง14อ่ะครู ข้างบนก็ต้อง14สิ เฮ้ยแต่มันโดนบังนะ แล้วบังกันเท่าไหร่ล่ะ ใครรู้บ้างจ๊ะไอ้ตรงนี้เด็กๆขามันก็คือ7โอเคไหมคะแต่มันไม่เอาไงเพราะฉะนั้นอ่ะหนูต้องเอา14ลบ7เท่ากับ7นะเก่งมากมีคนตอบแล้วนะคะได้7ถูกต้องไอ้สีแดงของครูคือ7โอเคไหมคะเส้นสีแดงของครูคือ7นะคะเพราะว่ามันโดนบังโดยรัศมีไปแล้วไอ้ตรงนี้ก็คือ7ไงโอเคนะคะมันโดนบังโดยรัศมีไปแล้ว สิ่งที่เราต้องเอามาบวกมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวครูไฮไลท์ให้นะมีตัวเลข7นี้มีตัว10นี้แล้วก็มีตัว14นี้ต่อไปต่อค่ะ ต่อก็คือเส้นเล็กๆเล็กกระจิ๋วของเราอยู่ตรงนี้ เท่าไหร่อ่ะ ซูมนิดนึง ก็ด้านนี้ไง เห็นไหมคะกับด้านนี้คะ มันเท่ากันก็เป็น10แหละแต่ว่ามันโดนวงกลมบังไอตอนไอวงกลมบังอ่ะตรงนี้เท่าไหร่อ่ะ ไอ้นี่คือ7ค่ะทำไมครูรู้คะมันเป็นรัศมี เราสามารถขีดได้ออกจากเส้นจุดรอบวงอ่ะ จุดรอบวง <laughs> จุดศูนย์กลาง ออกมาเส้นรอบวงอะค่ะได้ทุกเส้นเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้คือ7พอตรงนี้เอาไปแล้ว7แต่ทั้งหมดคือ10ตรงนี้ก็จะเหลือ10ลบ7เท่ากับ3หมายความว่าเส้นนี้คือ3โอเคไหม ได้แล้ว ต่อไป สุดท้ายสิ่งที่อลังการงานสร้างที่สุดก็คืออันนี้ค่ะ นี่ เหมือนจะวงกลมแต่ก็ไม่ถึงวงกลม หายังไงเอ่ย ครูจะบอกว่าหาเสี้ยววงกลมก็แปลกๆไปนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวครูหาให้ดูนะ มันก็คือเด็กๆก็คือหาเส้นรอบวงปกติ แต่มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ปกติเส้นรอบวงอะสูตรว่า2 พาย r ใช่ไหมคะ2คูณพายคูณ r เนี่ยค่ะ แต่อันเนี้ยสูตรสำหรับเส้นทั้งวงกลมค่ะ แต่พอเราไม่เอาส่วนเนี้ยเราต้องลบออกนะคะ แต่จริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องลบออกก็ได้ครูจะบอกว่าหนูสามารถใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนมาได้อะดูนะ สมมติครูขีดเป็นวงกลมใช่ปะอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ4ส่วนนะคะ หมายความว่า4ส่วน4ก็คือเต็มวง แต่ถ้าเราไม่เอาตรงเนี้ยแสดงว่าเรามีแค่กี่ส่วนคะเนี่ย1 2 3มันหมายความว่า3ส่วน4ค่ะ หมายความว่าเส้นเนี่ยเราไม่เอาทั้งหมด เราเอาแค่3ส่วน4ของวงเนี้ยมาโอเคไหมดังนั้นสูตรนะคะ การหาเส้นรอบวงนะคะ จากรูปในรูปนะคะ ไม่ใช่ในปกตินะถ้าปกติคือ2 พาย r แต่ในรูปก็คือต้องเอา3ส่วน4เนี่ยมาคูณนะคะ3ส่วน4ลบ <laughs> คูณพายคูณ r ปิดคูณ2 พาย r นะคะ3ส่วน4คูณกับเส้นรอบวงเต็มวงก็คือ2คูณพายคูณ r นะคะ อันนี้นะคะ นี่ เห็นไหมมันแปลกๆกับอะไร มันแปลกๆกับตัวนี้ค่ะเด็กๆ คือปกติเราจะมีแค่สูตรนี้ใช่ปะแต่ทำไมครูต้องคูณ3ส่วน4เพราะว่ามันไม่เต็มวงค่ะ เราจะคิดเป็น3ใน4ส่วนโอเคไหมเราคิดเป็น4ส่วนไง แต่เราเอาเส้นแค่3ส่วนก็เลยต้องคูณตัวนี้ไปนะจ๊ะ นะคะ ให้รู้ไปนะคะ ต่อไปแทนค่าเลยค่ะ ก็คือ3ส่วน4คูณ2 2เนี่ยมาจากสูตรนะคะ2 พาย r มาจากสูตรเนาะ สูตรเต็มวงอะพายควรจะเป็นอะไรคะเด็กๆ ถ้า r เป็น7พายก็ควรใช้22ส่วน7นะคะ แล้วก็คูณ r ก็คือคูณ r คือ7นะคะ เนี่ย เอามาใส่ได้เลย จบแล้วจ้า จบแล้วจ้า ตัดทอนค่ะ ตัดทอนนะคะ7 7เนี่ยตัดกันอะไรไม่ได้เลยเนาะอ๋อเนี่ยทำไมครูติด i ตรงนี้นะคะอ๋อลืมค่ะ ลืมใส่7เมื่อกี้นะคะ นี่เห็นนะคะ ทีนี้7ตัดได้แล้วนะคะ7 1 7 7 1 7ต่อไป4กับ2นะ2 1 2 2 2 4ต่อไป2กับ22 2 1 2 2 1 2 2คูณ11สรุปค่ะ สรุปแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เหลืออะไร มันก็เหลือ3คูณ1คูณ11คูณ1ก็คือ3 3คูณ11ได้33 33อะไรคะ หน่วย มันไม่มีเป็นเซน หมายความว่าไอ้เส้นโค้งๆเนี่ย คือ33นี่ จบแล้วค่ะ จบแล้ว ทีนี้เส้นรอบวงทุกอันค่ะ เส้นรอบวงทุกเส้นนะคะเส้นรอบวง ไม่ใช่เส้นรอบวง เส้นรอบรูปโอเค เส้นรอบรูปนะคะ ของรูปนี้ เท่ากับ ก็คือเอาทุกอันที่ครูสีเหลืองไว้เนี่ยไฮไลท์สีเหลืองมาบวกกันให้หมดนะคะ เอา7เอา10อ่ะบวก14บวก3บวก33บวก7นะคะ อ่ะมาบวกกันเลยนะ5ตัวนะคะเอาบวกที่ง่ายๆก่อนนี่จ้า7บวก3ได้10นะคะ10บวก10ได้20 20บวก14 34 34บวก3 37 37บวก30ก็คือ67นะคะ67หน่วยค่ะ โอเคไหมคะเห็นไหมเนี่ยเสร็จแล้วนะคะได้67ก็ตอบข้อนี้ได้เลยนะคะ เป็นไงได้ไหมคะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนี่ค่ะโอเคไหมคะ ก็คือเนี่ยค่ะสิ่งที่ยากคืออะไรสิ่งที่ยากคือเส้นโค้งเส้นโค้งมาจากเส้นรอบวงกลมแต่ถ้าใช้2 pi r ปกติหมายถึง ทั้งวงเต็มวงแต่ถ้าเราเอาบางส่วนเราต้องใช้เศษส่วนเข้ามาช่วยนะคะเหมือนอันนี้เขาเรียกเศษ3ส่วน4ของเส้นรอบวงทั้งหมดนะคะ เนาะอันนี้คือ1ส่วน4นะคะอันนี้เราไม่คิดแล้วเราแค่3ส่วน4พอก็คือเอาไม่เต็มนั่นเองนะคะประมาณนี้เนาะ ครูว่าน่า เดี๋ยวเอาถึงแค่ข้อนี้พอเนาะเพราะว่าตอนนี้ <laughs> ดินไออะไรนะ